สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารบกวนเวลาอีกสัก10 นาที มีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเหรียญ ที่โด่งดังในอดีต เป็นเหรียญที่มีคน เก็บสะสมกันเยอะนะครับ เหรียญนี้ แล้วก็เหรียญเป็นเหรียญที่หาแท้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ตำหนิของเหรียญจุดต่างๆ ความคมชัดเดี๋ยวนี้ก็ มีการลอกเลียนแบบเยอะมากนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ให้ดูหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นเลื่อน สมณศักดิ์ปี 2508 เนื้อทองแดงกะหลั่ยทองนะครับ เป็นเหรียญที่สวยคมชัดงดงาม ลักษณะของเหรียญนะครับ ผมก็ไม่บรรยายมากนะครับ ผมจะซูมให้ดูเป็นจุดๆไป แล้วก็จะมีเสริมตรงไหนเดี๋ยวผมจะค่อยๆ เสริมให้ดูนะครับ พื้นผิวเหรียญยังมีความแห้งนะครับ กระไหลก็ซีดหมดแล้วนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทอง ลักษณะของเส้นสังฆาแล้วก็ผิวของหลวงพ่อนะครับ ผิวหนัง ก็จะมีความเหี่ยว แล้วก็ การ ประดิษฐ์ตัวอักขระนะครับ ก็จะมีความชัดเจนนะครับ กระไหลก็ยังเดิมนะครับ ยังไม่ค่อยมีหลุดร่อนไปเท่าไหร่นะครับ ตรงที่สัมผัสหรือว่าตรงอะไรก็ยัง เห็นมีความคมชัดนะครับ เส้นสังฆาติก็มีความคมชัดนะครับ ลักษณะเอกลักษณ์คงเดิมไว้เรียบร้อยดีครับ สำหรับเส้นหน้าผากนะครับ ที่คนเขาชอบดูกันนะครับ เส้นหน้าผากของหลวงพ่อนะครับ หน้าผาก4เส้น แล้วก็จะมีเส้นแซมเล็กๆ ตรงเส้นหน้าผากของพ่อนะครับ ผมจะเอียงให้ดู แต่เห็นลายๆอยู่นะครับ แล้วก็ลักษณะใบหน้าของหลวงพ่อก็จะมีความเหี่ยวตึง เอ้ย เหี่ยว แล้วก็ แกะรูปลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ เหมือนคนแก่ หลวงพ่อก็แก่แล้วนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่งดงามนะครับ เซียนเขาก็เอามา ไล่ตำหนิกันไปเยอะนะครับ ลักษณะตำหนิของเหรียญเซียนก็แตกต่างกัน ครับช้างหมอบนะครับ อันนี้ช้างหมอบแต่ว่า ตัวหนังสือข้างล่างบอกว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ แต่ผมมองว่าช้างหมอบนะครับ ช้างสองตัวหมอบกราบหลวงพ่อนะครับ อยากจะแตะหลวงพ่อก็แตะยังไม่ถึงนะครับหลวงพ่อไม่ให้แตะหลวงพ่อนั่งสมาธิอยู่นะครับ ช้างก็ยังหมอบกราบเฉยๆไม่กล้าแตะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ ผิวกล้ามเนื้อหลวงพ่อนะครับแล้วก็เส้นสังฆาติเส้นหน้าผากนะครับ แล้วก็เส้นแตกของการแกะตรงมุมขวาของหลวงพ่อด้านบนนะครับ ก็มีความสวยงามชัดเจนนะครับ ลักษณะหูเหรียญนะครับเป็นหูแบบ หูในตัวนะครับแล้วก็มีการปั๊มห่วงที่ สวยใช้ได้อยู่เหมือนกันครับผมให้ดูด้านหลัง ลักษณะของหูเหรียญนะครับ บ่าเหรียญก็มีความสมมาตรนะครับได้สัดส่วนนะครับซ้ายขวา แล้วก็หลวงปู่ทิมนะครับที่นั่งอยู่ด้านหลังนี้ก็ สวยงามนะครับมีเส้นหน้าผาก แล้วก็แววตานะครับกระไหล่ก็ทำให้แววตาอะไรดู เหมือนกับว่า ไม่นี้ไป ลักษณะเส้นผมนะครับเป็นจุดๆนะครับแล้วก็ถุงใต้ตาก็จะมี ให้เห็นนะครับ เป็นลักษณะของคนมีอายุแล้วก็ริมฝีปากก็ชัดเจนนะครับ ริมฝีปากก็เป็น เหลี่ยมสันของริมฝีปากชัดเจนนะครับ แล้วก็คางของหลวงพ่อก็ยังชัดเจน ลักษณะของไหปลาร้านะครับการแกะของเขาก็จะมีเส้นๆอยู่นะครับ ในลักษณะของ การให้มีด ช่างเขาก็แกะได้สวยงามนะครับ แล้วก็ตำหนิอะไรผมก็ให้เพื่อนๆค่อยๆดูตามชอบเลยครับ ผมก็ว่าเพื่อนๆก็เล็งตำหนิไว้แล้วนะครับว่ามีไหมมีไหม มือไม้อาจจะสั่นหรือว่ากล้องไม่ซูมไม่อะไรก็ค่อยๆดูไปนะครับเพราะเป็นกล้องมือถือผมก็ไม่มีกล้องคุณภาพสูงนะครับ ใช้กล้องมือถือ กล้องก็ถ่ายมือก็ถือ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะกระไหล่มีความย่นนะครับด้านหลังมองชัดเจนนะครับแล้วก็มีเส้นแตกจาก ตัวอักขระนะครับ ของพ่อด้านนี้นะครับคนเขาก็จะมองเส้นแตกตรงนี้ ก็จะมีเส้นแตกลางๆอยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนี่ก็มีเส้นแตกเหมือนกันนะครับ ลักษณะของบ่าเหรียญนะครับ แล้วก็การตัด กระไหลนะครับ ก็ยังชุบ อยู่นะครับ บ่าเหรียญนะครับ การตัดนะครับ จะซูมให้ดูชัดๆนะครับ กล้องไม่โฟกัสผมก็โทษกล้องนะครับ อย่าโทษผมนะครับ กล้องมือถือถูกๆนะครับ ลักษณะของการตัดนะครับ แล้วก็บ่าเหรียญหูเหรียญที่ปิ้นมาด้านหลังนะครับ ปิ้นเล็กน้อยนะครับ เซียนก็ชอบมองกันตรงบ่าเหรียญนะครับ ผมจะดูถ่ายให้ดูชัดๆ แท้ไม่แท้ก็อยู่ที่ผมนะครับ ไม่ได้อยู่ที่เซียน เซียนจะมาประกาศสิทธิ์ผมไม่ได้ครับ ผมเชื่อว่าแท้ ผมก็ต้องบอกว่าแท้ เซียนไม่ใช่เจ้าของพระครับ ผมเจ้าของพระผมก็ต้องบอกพระผมแท้อยู่แล้ว ผมไม่ได้ขอเซียนกินนะครับ ผมก็จะไปเชื่อตามเซียนมากไม่ได้ เหรียญนี้นะครับ คุณแพะสงขลาขออนุญาตเอ่ยนามเขานิดนึงนะครับ เขาก็แนะนำเหรียญนี้เรามาไลฟ์ให้ผมดูนะครับ ถึงตำหนิ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเหรียญนี้จะ สวยพอหรือว่าจะเทียบเท่าเขาหรือเปล่านะครับ ผมก็เห็นมีตำหนิใกล้เคียงกันนะครับ ผมก็ สะสมตามพี่เขานะครับ ขอบคุณเขาที่มา ไลฟ์มาอะไรให้เราได้ชมกัน ผมก็ พยายามเชื่อพี่เขาแล้วก็เก็บสะสมเหรียญที่มีลักษณะเหมือนที่เขาไลฟ์นะครับ ลักษณะของเส้นผ่าปลานะครับ เส้นนี้เซียนเขาก็ชอบมองนะครับ ผมก็มองตามเซียนอยู่เหมือนกัน ก็สวยงามนะครับ หลวงพ่อก็ นั่ง มีความคมชัดสวยงามของการแกะริ้วรอยก็ยังคมชัด ผมก็มาไลฟ์ให้ดูแค่ประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก10 นาทีก็พอนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ก็เห็นกันมาเยอะแล้วครับ จะแท้จะไม่แท้ก็พิจารณาตามความชอบนะครับ ดูแข้งของหลวงพ่อนะครับ นูนเป็นสันสวยงาม ครับเส้นตรง หัวนิ้วโป้ ฝั่งซ้ายหลวงพ่อนะครับนิ้วโป้ที่อยู่ตรงเข่าซ้ายนะครับ แล้วก็ลักษณะตรงรอยบอมไปก็จะมีเส้นนะครับ เส้นเป็นริ้วๆรอยการ ของการแกะนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับแนะนำเหรียญหลวงพ่อให้ดูตามเซียนนะครับ เขาพาส่องพาให้ดูตำหนิผมก็ส่องตามเก็บตามเขา หวังว่าจะมีเหรียญสวยๆเก็บไว้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ